สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LasNoChes กันอีกแล้วนะฮะ ในวันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องริวคินะครับผมในจักรวาล What If ก็เป็นอีกหนึ่งจักรวาลนะครับที่แยกออกมาแล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลอื่นๆเลยนะฮะ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะรับชมคลิปนี้เนี่ยอยากให้รีเซ็ตสมองตัวเองซะก่อนนะครับ อย่าเอาไปปะปนกับจักรวาลอื่นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะปนกันมั่วเลยนะครับผม โอเค แล้วถ้ารีเซ็ตเรียบร้อยเนี่ยผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคงั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย เปิดเรื่องมานะครับเราก็จะได้เห็นคิโดชินจิกำลังได้รับการ์ดเซอร์ไวนะครับมาจากคาสกิชิโร่ซึ่งตอนแรกชินจิก็เหมือนจะปฏิเสธนะครับแต่ว่าคาสกิชิโร่เนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะให้ชินจิต่อสู้ จึงพูดยุยุชินจินะผมจนในที่สุดเนี่ยชินจิก็รับการ์ดเซอร์ไวมาจนได้ ก็เหตุการณ์นี้ก็จะคล้ายๆกับในซีรีส์นะฮะและจากนั้นพอชินจิรับการ์ดเซอร์ไวมาเรียบร้อยเนี่ยอยู่ดีๆนะครับเขาก็โดนความมืดเข้าครอบงำซึ่งพอเขาโดนความมืดครอบงำเรียบร้อยเนี่ยเขาก็กลายเป็นดาร์คชินจินะฮะจากนั้นดาร์คชินจิก็ได้แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ริวงะและเท่านั้นไม่พอนะครับเจ้าริวงะนะครับได้ใช้การ์ดเซอร์ไวที่เพิ่งได้รับมา จนกลายเป็นริวงะเซอร์ไวนะฮะแล้วก็ไปอาละวาดในมิเรอร์เวิลด์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสิ่งของมิเรอร์มอนสเตอร์หรือใครก็แล้วแต่ริวงะเนี่ยฟันไม่เลี้ยงเลยนะครับผมซึ่งการอาละวาดของริวงะเนี่ยก็ทำให้โลกของมิเรอร์เวิลด์นะผมสั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวเพราะแต่เดิมทีริวงะก็มีพลังมากอยู่แล้วนะครับและนี่บวกกับการ์ดเซอร์ไวเข้าไปอีกนะผมจึงทำให้โลกมิเรอร์เวิลด์เนี่ยสั่นสะเทือนอย่างมากจากนั้นตัดมาที่กลุ่มของอาจารย์คากาวะนะครับในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์คากาวะกับโทโจนะผมกำลังวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของมิเรอร์เวิลด์ซึ่งเขาก็สัมผัสได้นะครับว่ามีมาสค์ไรเดอร์ตัวหนึ่งก็คือไอริวงะเนี่ยแหละกำลังอาละวาดอยู่ในมิเรอร์เวิลด์และการอาละวาดของริวงะเนี่ยจะทำให้มิเรอร์เวิลด์ล่มสลาย ซึ่งแน่นอนครับมันก็ไม่ใช่ผลดีต่อกลุ่มของอาจารย์คากาวะในตอนนั้นโทโจนะครับจึงเป็นคนอาสาที่จะแปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไทเกอร์และเข้าไปจัดการกับริวงะนะฮะจากนั้นโทโจก็ได้แปลงร่างเป็นไทเกอร์แล้วก็เข้ามาสู้กับริวงะนะครับซึ่งบอกเลยว่าพลังของริวงะเซอร์ไวเนี่ยพลังเขาเกินขีดจำกัดไปแล้วนะฮะเจ้าไทเกอร์เนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับแม้แต่สร้างบาดแผลรอยขีดข่วนก็ยังไม่สามารถทำให้ริวงะเซอร์ไวได้ แล้วก็เป็นไทเกอร์ซะเองนะครับผมที่โดนริวงะเซอร์ไวเล่นงาน ซึ่งการโดนริวงะเซอร์ไวเล่นงานครั้งนี้ครับทำให้ไทเกอร์เนี่ยตายกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโผล่มาตายแบบโง่ๆกันเลยทีเดียวนะฮะและพออาจารย์คากาวะรู้นะครับว่าโทโจเนี่ยมันไม่สามารถจัดการกับริวงะเซอร์ไวได้ อาจารย์คากาวะเนี่ยจึงคิดจะลงมือต่อสู้กับริวงะด้วยตัวเอง เขาจึงได้แปลงร่างเป็น Alternative Zero นะครับผมและเข้าไปต่อสู้กับริวงะใน Mirror World แต่ปรากฏว่าเซอร์ไพรส์อย่างมากเลยนะครับ Alternative Zero เนี่ยไม่ได้มาแค่คนเดียวนะฮะ อาจารย์คากาวะเนี่ยนำกองทัพ Alternative Zero เนี่ยผมมาตั้ง สิบสาม คนกันเลยทีเดียว ก็คือกะเอาชนะริวงะเซอร์ไวด้วยจำนวนนะฮะ ก็เป็นกองทัพ Alternative Zero นะผมที่อย่างเท่กันเลยทีเดียว จากนั้น Alternative Zero ทั้ง สิบสาม ตนนะครับก็ได้เข้าต่อสู้กับริวงะเซอร์ไวซึ่งในตอนนั้นก็เกิดการตะลุมบอนชุลมุนกันมั่วกันเลยทีเดียวนะครับ และในขณะที่กำลังชุลมุนกันมั่วอยู่นั้นนะครับคาซากิยูอิเนี่ยผมก็ได้โผล่หน้ามาหาอาจารย์คากาวะ ซึ่งอาจารย์คากาวะก็ตกใจนะฮะเพราะเป้าหมายที่ตัวเองจะจ้องเล่นงานอยู่ตลอดเนี่ยกลับมาโผล่ต่อหน้าแบบง่ายๆกันเลยเดียวนะครับอาจารย์คากาวะจึงไม่รีรอนะผมศัตรูที่เขาอยากจะฆ่ามาตลอดเนี่ยมาอยู่ต่อหน้าแล้วอาจารย์คากาวะจึงเข้าเล่นงานคาสกิยูอิทันทีนะฮะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพอริวงานนะครับผมได้เห็นยูอิโดนอาจารย์คากาวะเล่นงานในตอนนั้นจิตใจที่ยังเป็นชินจิอยู่นะครับผมก็เกิดตื่นขึ้นมาแล้วก็พยายามต่อสู้กับความมืดนะครับซึ่งชินจิเนี่ยสามารถต่อสู้กับความมืดได้สำเร็จนั่นจึงทำให้ชินจิเนี่ยครับผมกลับกลายมาเป็นริวคิเหมือนเดิมและริวคิเนี่ยก็เอาร่างตัวเองเนี่ยผมไปรับการโจมตีของอาจารย์คากาวะแทนซึ่งในตอนนั้นพอโดนเข้าไปนะครับผมก็ทำให้ชินจิเนี่ยร่างกลับกลายเป็นมนุษย์นะฮะแล้วก็ค่อยๆตายอย่างช้าๆนะครับในตอนนั้นยูอิก็ตกใจอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็เสียใจอย่างมากเลยนะครับที่ชินจิเนี่ยมาปกป้องเขาแล้วก็รับการโจมตีของอาจารย์คากาวะแทงเข้าไปนะฮะแต่ว่าอาจารย์คากาวะก็แปลกใจเหมือนกันนะครับเพราะอาจารย์คากาวะเนี่ยคิดว่าการต่อสู้ของไรเดอร์เนี่ยมันควรจะเห็นแก่ตัวมันไม่มีใครนะที่จะเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยมาปกป้องอีกคนนึงซึ่งการกระทำของชินจิเนี่ยทำอาจารย์คากาวะอึ้งอย่างมากเลยนะฮะเพราะไม่คิดว่าจะมีคนดีขนาดนี้มาเป็นไรเดอร์นะครับจากนั้นนะครับผมพอชินจิตายไปเรียบร้อยเนี่ยคาสกิยูอินะครับผมก็ได้มีเรื่องที่อยากจะขอร้องอาจารย์คากาวะจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาอีกการต่อสู้หนึ่งซึ่งการต่อสู้นี้นะครับเป็นการต่อสู้ระหว่างไนท์นะครับผมกับคาเมนไรเดอร์โอจาซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวนะฮะไนท์เนี่ยได้หยิบการ์ดโซวายขึ้นมานะผมเพื่อเตรียมรับมือกับโอจาแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ใช้ในตอนนั้นโทรศัพท์ไนท์เนี่ยผมก็ได้ดังขึ้นมาซึ่งไนท์ที่เป็นไรเดอร์อยู่เนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์นะครับคนที่โทรมานะครับผมก็คือหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลโดยหมอได้บอกนะครับว่าอาการของแฟนสาวเขาเนี่ยเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะฮะอาการของโอกาวะเอริเนี่ยกำลังทรุดตัวลงอย่างมากในตอนนั้นไนท์จึงไม่มีกระจิตกระใจจะต่อสู้แล้วนะครับเขาจึงได้โยนการ์ดโซวายทิ้งนะครับและรีบออกจากมิเรอร์เวิลด์เพื่อไปโรงพยาบาลทันทีซึ่งในตอนนั้นนะครับโอจาก็ได้มาเก็บการ์ดโซวายที่ไนท์โยนทิ้งไปนะฮะและพอเลนมาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยผมที่เป็นเหตุผลให้เขาต่อสู้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะฮะซึ่งในตอนนั้นเลนก็เสียใจอย่างมากเลยนะครับและไม่มีกระจิตกระใจจะต่อสู้อีกแล้วเขาจึงตัดสินใจนะผมเลิกการเป็นไรเดอร์แล้วก็ได้โยนตลับการ์ดแอดเวนทิ้งนะฮะซึ่งการตัดสินใจเลิกเป็นไรเดอร์ของเลนเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยผมไรเดอร์ที่เหลือรอดชีวิตอยู่มีแค่โอจากับโอดินนะครับไม่นับเจ้า Alternative Zero นะผมเพราะมันเป็นไรเดอร์นอกระบบและต่อมานะครับเจ้าโอจานะครับผมมันก็ได้ใช้การ์ดโซวาที่ขโมยมาจากไนท์นะฮะกลายเป็นโอจาโซวายนะครับแล้วก็ไปท้าสู้กับโอดินนะครับผมซึ่งโอดินก็ปรากฏตัวออกมาโดยมาถึงเนี่ยโอจาก็ได้พูดเหตุผลของตัวเองให้โอดินฟังนะครับว่าถ้าเกิดเขาชนะโอดินได้เนี่ยเขาจะขอพรให้การต่อสู้เนี่ยมันดำเนินไปเรื่อยๆนะฮะเพราะโอจาเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะต่อสู้ไปเรื่อยๆจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดนะครับผมหรือให้มันจบเด็ดขาดและจากนั้นโอจาเซอร์ไวเนี่ยผมก็ได้เข้าปะทะกับโอดินแล้วก็เกิดการปะทะกันอย่างเดือดนะครับระหว่างโอจาเซอร์ไวและก็โอดินซึ่งในขณะที่กำลังปะทะกันอยู่เนี่ย Alternative Zero นะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็มาพูดกับโอจานะผมว่าขอความร่วมมือในการกำจัดเจ้าโอดินหน่อยแล้วก็เป็น Alternative Zero กับโอจานะผมที่ช่วยกันต่อสู้กับโอดินแต่ปรากฏว่าเจ้า Alternative Zero เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกากอย่างมากเลยนะฮะโดนโอดินเล่นงานแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็หมดสภาพล้มไม่นอนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนั้นโอจาก็งงอย่างมากว่ามึงมาทำอะไร เหมือนจะมาโดนเล่นงานซะเปล่าๆนะครับพอ Alternative Zero เนี่ยหมดสภาพไปนะครับโอจาจึงคิดว่ายังไง Alternative Zero คงทำอะไรโอดินไม่ได้เขาจึงจะจัดการลงมือด้วยตัวเองเนี่ยผมจากนั้นโอจาก็ได้ใช้ Final Way ของร่างเซอร์ไวนะฮะเปลี่ยนเวโนไวเปอร์เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ขับพุ่งชนใส่โอดินซึ่งในระหว่างที่ขับไปเนี่ยไอ้เจ้าเวโนไวเปอร์เนี่ยผมมันสามารถพ่นพิษใส่โอดินได้ซึ่งโอดินเนี่ยได้พลาดท่านะครับโดนพิษของเวโนไวเปอร์ไปที่บริเวณหน้าซึ่งพอโอจาเห็นโอดินพลาดท่าเนี่ยเขาก็ยิ่งได้ใจนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างเร็วเนี่ยผมเพื่อพุ่งชนใส่โอดินแต่ว่าในตอนนั้นนะครับโอดินยังได้สติอยู่เขาเนี่ยได้ใช้การ์ด Time Wind ซึ่งพอใช้เนี่ยอยู่ดีๆโอดินที่อยู่ตรงหน้าก็หายไปเลยนะครับและจากนั้นโอดินก็ปรากฏตัวมาอยู่ด้านหลังของโอจาแล้วก็โจมตีแบบหนักหน่วงเนี่ยผมใส่โอจาทางด้านหลังและพอโอจานะครับโดนโจมตีอย่างหนักทางด้านหลังจากโอดินเนี่ยทำให้เขาเนี่ยผมกลับกลายมาเป็นร่างธรรมดาแล้วก็หมดสภาพนะครับผมนอนรอความตายอย่างช้าๆซึ่งนี่ก็ทำให้โอจาเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าอีกไม่นานนะครับผมเขาก็จะตายแต่ว่าก่อนที่อาซากุระทาเคชิจะตายนะครับเขาก็ได้มองไปที่หน้าของโอดินที่กำลังละลายนะครับเพราะโดนพิษของเจโนไวเปอร์เข้าไปซึ่งพอหน้ากากนั้นเนี่ยหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยใบหน้าที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะครับผมก็คือใบหน้าของอากิยามะเรนซึ่งคนที่แปลงเป็นโอดินนะครับผมแล้วเข้ามาต่อสู้กับโอจาเนี่ยในท้ายที่สุดก็รู้นะครับว่าเป็นมาสค์ไรเดอร์ไนท์และจากนั้นนะครับพอร่างของโอดินเนี่ยค่อยๆละลายหายไปหมดเนี่ยเรนก็เหมือนจะได้สติกลับคืนมานะฮะเขาเนี่ยไม่รู้เลยนะครับผมว่าเขาเนี่ยแปลงเป็นโอดินแล้วมาสู้กับโอจาแถมยังสามารถฆ่าโอจาได้ด้วยนะฮะอากิยามะเรนเนี่ยก็ได้ตกใจอย่างมากแต่ว่าอากิยามะเรนเนี่ยผมเริ่มจะจำความได้ในตอนที่เขาได้รู้นะครับว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยได้ตายลงแล้วที่โรงพยาบาลเนี่ยในตอนนั้นนะครับเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรสักอย่างเขาจึงได้เดินออกจากโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็เดินแบบไม่มีจุดหมายเดินไปเรื่อยๆแบบข้างถนนนะครับในตอนที่เขากำลังเดินอยู่เนี่ยในตอนนั้นคาสกิชิโร่ได้ปรากฏตัวนะครับผมและก็เอาตลับการ์ดโอดินให้นะฮะเพื่อที่ทำให้เรนเนี่ยกลายเป็นหุ่นเชิดของเขาเพราะแต่เดิมทีคาสกิชิโร่เนี่ยไม่ได้มีร่างกายจริงอยู่แล้วนะครับเป็นแค่ร่างกายที่อยู่ใน Mirror World เท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดจะทำให้ความปรารถนาของตัวเองเป็นจริงเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีร่างกายแทนนะครับซึ่งนั่นก็คืออากิยามะเรนจากนั้นเรนที่กลายเป็นโอดินนะครับก็ได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าไรเดอร์คนสุดท้ายซึ่งนั่นก็คือคาเมนไรเดอร์โอจานั่นเองเรนก็นึกออกนะครับผมว่าประวัติความเป็นมาที่เขามาเป็นโอดินเนี่ยมันคืออย่างนี้นี่เองจากนั้นกลับมาที่ปัจจุบันนะครับพอเรนนึกทุกอย่างออกเนี่ยเขาก็ได้โกรธแค้นคาสกิชิโร่อย่างมากเลยนะครับเพราะเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยโดนคาสกิชิโร่หลอกใช้เขาเนี่ยไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยจากนั้นคาสกิชิโร่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับหัวเราะนะครับแล้วก็ได้บอกนะครับว่าคนที่เหลือรอดไปคนสุดท้ายก็คือมาสค์ไรเดอร์โอดินซึ่งคาสกิชิโร่เนี่ยเตรียมจะขอพรแล้วนะครับผมเพื่อมอบชีวิตให้แก่น้องสาวของเขาแต่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยเรนนะครับกลับรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับ Alternative Zero เรนจึงเดินไปหยิบตลับการ์ดของ Alternative Zero ออกนะครับซึ่งพอเอาตลับการ์ดออกเรียบร้อยเนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยผมก็กลับกลายมาเป็นมนุษย์ปรากฏว่ามนุษย์คนนั้นเนี่ยก็คือคาสกิยูอินะฮะน้องสาวของคาสกิชิโร่นั่นเองทำเอาเรนและก็คาสกิชิโร่ตกใจอย่างมากเลยนะครับซึ่งยูอินะครับผมก็ได้บอกกับเรนว่าเขาเนี่ยได้ขอยืม deck มาจากอาจารย์คากาวะเพื่อที่จะมาต่อสู้กับพี่ชายของเขานะครับแต่ดูเหมือนก็จะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ จากนั้นยูอิก็ใกล้จะตายนะฮะแต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยเขาได้ยื่นมือไปหาพี่ชายของเขาพี่ชายของเขาเนี่ยผมก็จะยื่นมือมาหายูอิเหมือนกันแต่ปรากฏว่าก็จับมือกันไม่ได้นะครับและจากนั้นยูอิก็ได้ตายลงไปนะครับผมและร่างกายของเขาก็ได้สลายหายไปด้วยนะฮะซึ่งการหายไปของคาสกิยูอิเนี่ยก็ทำให้แผนการของคาสกิชิโร่ทั้งหมดนะครับล้มเหลวกันเลยทีเดียวและจากนั้นเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้วนะครับคาสกิชิโร่เนี่ยผมก็จึงได้หายไปเหมือนกันก็สรุปนะครับผมคนที่เหลือรอดเนี่ยก็คืออากิยามะเรนแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นไรเดอร์แล้วนะฮะเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาซึ่งเรนเนี่ยเป็นคนที่ดูแล้วน่าจะเจ็บปวดที่สุดนะครับเพราะว่าเพื่อนเขาอย่างชินจิก็ช่วยไว้ไม่ได้ยูอินะครับผมก็เป็นคนที่โดนเขาฆ่าตายถึงแม้จะอยู่ในร่างของโอดินที่ไม่ได้รับสติก็เหอะและเขายังฆ่าไรเดอร์คนอื่นด้วยนะครับผมอย่างคาเมนไรเดอร์โอจาและนอกจากนี้แฟนสาวของเขาก็ตายอยู่ดีนะครับนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นบทสรุปที่ dark มากเลยนะครับผมของคาเมนไรเดอร์ไนท์เรนเนี่ยต้องใช้ชีวิตต่อไปนะผมโดยแบกรับความผิดพวกนี้ไว้กับตัวนั่นเองแต่ถ้าจะให้พูดถึงคนที่ win ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากอาจารย์คากาวะเพราะว่าการตายของยูอิเนี่ยสามารถทำให้แผนการของคาสกิชิโร่เนี่ยล้มเหลวไม่เป็นท่าหมดเลยนะครับก็ถือว่าเขาเนี่ย win ที่สุดแล้วนะผมสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ถ้าถามว่าเขาจะต้องเสียใจเรื่องอะไรไหมก็คือคงจะเสียใจอย่างเดียวนะครับก็คือเขาเนี่ยสูญเสียลูกศิษย์อย่างโทโจซาโตรุไปนะฮะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยเขา win หมดเลยนะครับแต่ดูแล้วการสูญเสียโทโจไปเขาน่าจะไม่แคร์นะฮะเพราะว่าเขาก็จะพูดบ่อยๆนะครับว่ายอมสละคนหมู่น้อยเพื่อช่วยคนหมู่มากการสละโทโจครั้งนี้ก็สามารถช่วยทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อาจารย์คากาวะก็คงคิดแบบนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับริวคิในจักรวาล What If เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับบทสรุปของจักรวาลนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ dark กว่าจักรวาลอื่นๆนะครับคนที่น่าสงสารที่สุดก็คงเป็นอากิยามะเรนนะครับผมเพราะว่าใช้ชีวิตด้วยการแบกรับความเจ็บปวดไว้นะฮะเขาเนี่ยไม่สามารถช่วยใครได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นบทสรุปที่น่าเจ็บปวดมากๆนะครับและก่อนจะจากกันไปนะครับอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าคุณชอบอะไรในจักรวาลนี้นะครับจักรวาลนี้ก็มีจุดเด่นหลายอย่างนะฮะทั้งกองทัพ Alternative รวมไปถึงริวงะเซอร์ไวท่านผู้ชมชอบอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะฮะบอกเลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์และอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ